ทุกคนถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นี่คือมาถึงร้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้ ให้ดูความแบบมิชลินสตาร์นะคะที่ได้นะคะ อาหารที่เราสั่งนะคะ ก็ได้ครบแล้วเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะ นี่แบบนี้เลย นี่เหมือนแบบเป็นชิงช้าเล็กๆนะคะ เด็กก็เห็นทันทีนะคะ น้องมี่เลยบอกว่าขอเล่นหน่อย มาถึงแล้วค่ะ ร้านกินกับก้อยนะคะ เป็นมิชลินไกด์ทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทานร้านอาหารมิชลิน แถวสายสองอ่ะเราก็เดินเข้าไปแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะ นี่อยากทานอาหารร้านมิชลินนะคะ แบบว่าการันตีแบบนี้มิชลินตั้งแต่ปี สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า คน ทุกคนถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นี่คือมาถึงร้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนบ้างนะคะ นี่ก็คือเป็นทางแบบเหมือนให้เราได้นั่งๆอะไรประมาณนี้จริงๆเขามีหลากหลายโซนมากเลยนะ นี่ให้ดูความแบบมิชลินสตาร์นะคะที่ได้นะคะ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ใครอยากโทรจองจองได้เลยจ้า มาอันนี้ใครชอบแนวจุ่มๆเลยค่ะ เขามีแบบเออมากดตู้อะไรประมาณนี้อ่ะลองแบบมาเล่นกันละกันนะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของลายอาหารของเขาทุกคนค่ะ มิชลินสตาร์มีอะไรยังไงบ้าง เขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือเป็นลายอาหารของเขานะคะ มีเมนูแนะนำอะไรต่างๆด้วยนะคะ โอ้
หนูต้องมาหนูต้องอาจารย์ลูกหนูต้องอาจารย์
แกงส้มอะไรนะอะไรนะเท่าไหร่
จานหนูขอจานหน่อย
คือราคาเขาก็ตามราคามิชลินสตาร์ทุกคน
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟเสิร์ฟคุณยาย
นะคะ
เสิร์ฟคุณแม่ด้วยอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ของแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ วางได้เลยค่ะลูก วางให้มิมิเลยค่ะ ค่ะลูกดิฉันวางได้ดีมาก นี่ แล้วก็มียันแบบของหวานด้วยนะ เครื่องดื่มอะไรต่างๆเลยนะคะเอ๊นี่อุ้ยดูอาหารแบบน่ากินมากนะทุกคน ราคาเขาก็ตาม feel แบบมิชลินสตาร์เขาแหละเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาจานใหญ่แค่ไหนนะคะ
นั่นมีมี
อาหารแบบแนวไทยๆ ต้มยำทอดผัดประมาณนี้ คนยังไงก็เข้ามาดูแล้วกันนะคะ อาหารที่เราสั่งนะคะ ก็ได้ครบแล้วเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะ นี่แบบนี้เลย
เออรู้แล้ว
นี่แบบนี้แบบนี้
สลับกัน
นี่ ตอนนี้นะคะก็มีน้าสาวของเขานะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการที่แบบ ทำหมึกไข่แดดเดียวให้เล็กๆ เพราะว่าเด็กนะคะ ชอบกินหมึกไข่แดดเดียว อร่อยไหมคะน้องมินนี่
อร่อยค่ะ
อร่อยเก่งจังเลย นี่ทุกคนค่ะ เป็นแบบว่า แกงส้มนะคะไข่ปลา สมคำล่ำลือ
เก๋นะเก๋
ดูดิเราดูปู ปลาทอด แน่นอน
มินนี่กินได้ไหม
ได้ค่ะทานปูได้ทานปูได้ ดูปูก่อน ปู Michelin Star เดี๋ยวเราจะมาลองปูกันว่าแบบรสชาติดีแค่ไหนนะคะนี่น้ำจิ้มเขานะ
กินปูได้ไหมนี่อ่ะ กินได้ใช่ปะ
ก็ น้ำแน่นค่ะ หวานฉ่ำมาก น้ำจิ้มก็ออกแบบ เปรี้ยวนิดนึง อันนี้เราจะมาลองกั้งเด้งๆทุกคนมาทานกับข้าว จะรู้ว่าเป็นแบบไหน ราดน้ำจิ้มเข้ามาใส่
มาอีกแล้ว ปลาหมึกผัดขาว
อร่อยอ่ะ ปกติแกเป็นคนไม่ชอบกินกั้งเลยก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ใช่ มันไม่ได้เค็มแต่แบบอร่อยอร่อย ตอนนี้กำลังจะลองปลาหมึก ผัดปลาหมึกผัดอะไรเจ๊ ผัดพริกหยวก พริกเหลืองอ่ะ อร่อยทุกเมนู โอเคสมราคา ตอนนี้จะให้เห็นหอยแครง ว้าวยังมีอีกเหรอ หอยใหญ่ๆแต่ว่าลวกมือฉ่ำ เนื้อฉ่ำอันนี้คือเมนูที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดตอนแรกนึกว่าหมดแล้ว
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วค่ะ
เออปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วทุกคนค่ะ
ใครไม่เก่าเราเก่าเองค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วปลาหมึกด้วยไหม
หมึกไข่
หนูจะเอาสองอันเอาไปใส่
ดีมากแล้วหวานแล้วแน่น ออกมาข้างนอกตรงนี้นะคะเขามีเหมือนแบบเป็นชิงช้าเล็กๆนะคะ เด็กก็เห็นทันทีนะคะ น้องมินนี่เลยบอกว่าขอเล่นหน่อยแม่นะคะ แบบนี้โยกๆไปแบบนี้เลย สนุกไหมคะลูก โอ้โห ความสุขเล็กๆของเด็ก ทุกคนค่ะวันนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคืออาหารดีอาหารอร่อยนะคะ รสชาติสมราคานะคะ ต้องบอกว่าให้เยอะด้วยนะคะ ใครที่อยากทานอาหารแบบ Michelin Star นะคะ ในแนวพวกอาหารแบบซีฟู้ดต่างๆนะคะ ปิ้งทอดย่างต้มอะไรเงี้ย ก็แวะมาทานที่นี่ได้นะคะ กับร้านกินกับก้อย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามแม่เก๋กับน้องมินนี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องของคลิปต่างๆในการท่องเที่ยววันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย